เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมครับ Ton Chumphon ครับ เช่นเคยครับผม ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมในเกม Mu Archangel ครับ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วครับ อย่างที่เคยได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมจะสอนการเก็บเลเวลให้ติดอันดับ หนึ่งในสาม นะครับผม แต่ก่อนจะเก็บเลเวลกัน เราจะต้องมาดูกันก่อนว่าไอเทมอะไรบ้างที่ช่วยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในเกม Mu Archangel นี้มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับ ทุกคนเห็น buff ที่อยู่ด้านซ้ายจอไหมครับ ซึ่ง buff แรกเนี่ยจะเป็น buff พรแห่ง Mu นะครับผม ซึ่ง buff พรแห่ง Mu เนี่ยเราจะได้ตอนที่เราเติมเงินครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าเราจะเติมเงินในราคาเท่าไหร่นะครับ เราจะได้ buff อี เอ็กซ์ พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปใช้ฟรีๆแบบถาวรเลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็น buff ที่สองนะครับ buff โบนัส อี เอ็กซ์ พี Party นะครับ สำหรับเงื่อนไขของการได้รับ buff ปาร์ตี้นะครับ ซึ่งอันดับแรกเราจะต้องมีกิลด์ก่อนนะครับ เมื่อมีกิลด์แล้วให้เราปาร์ตี้กับกิลด์ของเรานะครับ ซึ่งเงื่อนไขที่สองคือเพื่อนในปาร์ตี้จะต้องอยู่ใน map เดียวกันเท่านั้น แต่อยู่ใน channel ไหนก็ได้ เพื่อนในกิลด์หนึ่งคนจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ หากปาร์ตี้เต็มจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาละครับผม ซึ่งต่อไปจะเป็น buff โบนัส อี เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งโบนัส อี เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ย เราซื้อมาจากร้านค้าเพชรนะครับ ซึ่งในร้านค้าเพชรจะมีน้ำยาบวก อี เอ็กซ์ พี อยู่ทั้งหมด สาม แบบนะครับ มีเป็นแบบรายชั่วโมง รายวัน และรายสัปดาห์ ซึ่งในที่นี้ผมแนะนำให้ซื้อเป็นรายสัปดาห์เลยนะครับ เอาละครับผม ต่อไปเรามาดูในโหมดของสัตว์เลี้ยงกันบ้างครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงในที่นี้ของผมนะครับ ก็จะเป็นแพนด้าสีแดงนะครับผม ซึ่งแพนด้าสีแดงเนี่ยจะบวก อี เอ็กซ์ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาละครับผม มาถึงโหมดอุปกรณ์กันบ้างนะครับ ซึ่งสร้อยสีแดงที่ผมใส่อยู่เนี่ย ก็บวก อี เอ็กซ์ พี การล่าถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และผมยังมีแหวนสีแดงอีกวงหนึ่งนะครับผม ที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี การล่าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม และถ้าหากแหวนวงนี้ตีบวกเป็นบวก สิบสี่ นะครับ จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รวมเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาละครับผมในเมื่อมีสัตว์เลี้ยงและอุปกรณ์แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือสัตว์ขี่ครับผม ซึ่งสัตว์ขี่ที่ผมจะแนะนำก็คือตัวนี้เลยครับ ครับผมคงหนีไม่พ้นสตาร์ฮอตนะครับผมซึ่ง passive ของมันเนี่ย เมื่อสังหาร monster ตัวละครของท่านจะได้รับ buff โห่ร้องของสตาร์ฮอตนะครับหนึ่งครั้ง และได้รับ EXP เพิ่มเติม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาที สูงสุด ยี่สิบ ครั้ง ดังนั้นท่านจะได้รับ EXP เพิ่มสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาละครับผม เมื่อเรา boost EXP ได้เต็มที่แล้ว สิ่งที่เราควรจะทำต่อไปก็คือ ภารกิจรายวันครับ ซึ่งภารกิจรายวันนี้เราควรที่จะทำให้หมดก่อน เพื่อเก็บคะแนนสมทบ และลงดินแดนปีศาจเป็นลำดับต่อไปครับ เอาละครับผม ต่อไปนี้จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการลงดินแดนปีศาจ ลงยังไงให้คุ้มนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันเลยนะครับ ซึ่งในตอนแรกที่เราลงไปเนี่ย เราก็เคลียร์ monster ให้หมดนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ monster หมดแล้วเนี่ย ให้เรากดหยุดเวลาไว้นะครับ เพื่อให้ monster เกิดก่อนนะครับผม ดูนะครับ ผมกดหยุดเวลาไว้นะครับ เพื่อให้ monster เกิดหมดก่อนนะครับ หลังจากเกิดแล้วเราก็กดเริ่มอีกครั้งหนึ่งครับผม เพื่อเคลียร์ monster ครับ เราจะสามารถยืดระยะเวลาออกไปได้ หนึ่งถึงสอง วินาที และถ้าหากเรายืดระยะเวลาออกไปได้ หนึ่งถึงสอง วินาทีหลายๆครั้ง ก็จะยืดเวลาได้เป็นหลายๆนาทีเลยครับ
Okay. Yeah.
เอาละครับผม หลังจากที่เราตีบอสรายวันทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะได้ลูกแก้ว EXP นะครับผม หลังจากได้ลูกแก้ว EXP แล้วอย่าเพิ่งกดนะครับ ให้มากดตอนที่เรามีปาร์ตี้นะครับผมย้ำนะครับ ให้มากดตอนที่เรามีปาร์ตี้ จะได้รับ EXP เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาละครับผม หลังจากที่เราทำภารกิจรายวันเรียบร้อยแล้ว สิ่งสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะต้องทำก็คือการขอพร EXP ครับ ซึ่งจำนวนครั้งของการขอพร EXP เนี่ยอยู่ที่ วี ไอ พี ของแต่ละคนนะครับผม ขอแนะนำนะครับ ก่อนที่จะกดขอพร EXP เนี่ย ให้ทุกคนตั้งปาร์ตี้ก่อนกดนะครับ เพื่อเพิ่ม EXP อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้แล้ว ผมคิดว่าอันดับหนึ่งในสามในการเก็บเลเวล คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ